แม่นอยู่บ่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะแม่นเฮือนแม่นซานเราอยู่บ่ อ่าอยู่ ถึงภูพี่พี่น้องเอ้ยเนาะบืนรถขึ้นมากินอีกไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงเฮือนแล้วซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เอาก่อนอื่นเนาะพี่น้องเนาะ กราบสบายดีเด้อเนาะพี่น้องเนาะอ่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสู่คู่สู่คนอีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ พบพ้อกันกับบ่าวจันกับบรรยากาศตอนบ่ายๆพี่น้องเอ้ยตอนนี้เนาะ ก็คือตอนนี้บ่าวจัน เดินทางเข้ามาน่าสิเป็นบ้าน ดงพี่น้องเอ้ย เนาะเดี๋ยวว่าบ้าน สะเทินบ่ เนาะบ้านสะ เทิมเนาะบ้านสะเทิม สันสาเมืองเซโปนหรือว่าข้อต่อกับเมืองนองพี่น้องเอ้ยอ่าใกล้ๆกับบ้านกระตูบ อ่าบ้านของอาโกยเนาะพี่น้องเนาะ อ่าคือบ่าวจันมาบ้านนี้มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะบ่าวจัน มาตามหาบ้านของน้อง ที่อ้ายเราประสบอุบัติเหตุนั่นแหละว่าซั่นพี่น้องเอ้ยอ่ามาแต่มื้อมาแรกๆเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเพิ่นก็ได้ เสียชีวิตแล้วว่าซั่นเนาะโทรถามทางน้องเพิ่นเอ่อน้องเพิ่นก็บอกว่าทาง อ่าทางญาติๆทางชาวบ้านเพิ่นก็ได้ทำ เอ่อพิธีตามศาสนาเรียบร้อยแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าก็ถือว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สองที่สามแล้วเนาะ อ่าที่เพิ่นจากล่วงลับไปนะว่าซั่นพี่น้องเอ้ย แล้วก็ที่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่าวจันมีทาง อ่าแม่ใจดีเนาะอยู่ทางฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยอ่าเพิ่นได้เบิ่งได้ชมแล้วก็เห็นทาง อ่าแม่ของน้องเพิ่นน่ะให้แต่มื้อนั้นได้ว่าซั่นโอ้ยแม่ก็ให้นำว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเพิ่นก็ อยู่ทางอุบลพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเพิ่นบ่ประสงค์ออกนาม เพิ่นบอกว่าอยากให้บ่าวจันเนี่ยเอาเงินจำนวนห้าร้อยบาทพี่น้องเอ้ยเนาะมามอบให้ทาง อ่าครอบครัวเราแน่ว่าซั่นเห็นแล้วก็อีตนว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเพราะว่าเพิ่นก็เคย อ่าลูกเพิ่นก็เสียคือกัน อ่าประสบเหตุแบบเดียวกันว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะเอาหัวอกเดียวกันก็เลยอยากร่วมทำบุญนำ ว่าซั่นพี่น้องเอามื้อนี้ก็บ่าวจันลั่นล้นตามเข้ามาหาเนาะอ่ามาแล้วก็ผู้แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ ให้การต้อนรับอยู่อยู่ห่มต้นหมาก อ่าต้นลูว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามาเบิ่งก่อนหมู่บ้านนี่ก็เป็นหมู่บ้านน้อยๆ ติดตามถนนหนทางเนาะพี่น้องเนาะเข้าไป อ่าทักทายเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าแสดงความเสียใจนำเพิ่นซะก่อนอ่าทั้งแหละหลังรถบ่จันก็ยังเข้าของหลายอันใดแนวอยู่ ถ้าฉะนั้นเดี๋ยวบ่จันก็สิได้บิแบ่งลงบ้านนี้นำเนาะพี่น้องเนาะเอาบุญนำกันว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ยเฮ็ดให้ได้ซะอุบัติเหตุเนาะมันเกิดไปแล้วเฮาก็ผู้อยู่ก็เฮาก็ต้อง อ่า อยู่ต่อไปดำเนินชีวิตต่อไปว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ยมาให้กำลังใจอีกรอบนึงเนาะไปเข้าทักทายสบายดีก่อนพี่น้อง อ๋อตัวนี้ขุมมันเพิ่นได้พี่น้องเอ้ยนี่เนาะเพิ่นกำลังปลูกใหม่ อืม
แม่นแล้ว
<laughs> เออเหมือนมันทางตุเมเพิ่นบ่นี่เนาะพี่น้องเนาะเป็นคู่ผู้ผัดฝนตกมามันส่งน้ำทั้งสิเซาะลงมาแท้นี่เนาะ อ่า <laughs> โดย โอ้สบายดีเด้อแม่เด้อ
ดีลูก
สบายดีโดยอันนี้บ่เฮือนแม่
แม่นแล้ว
โอ้โดยโดยอันนี้ยังซะอันนั้นเพิ่นลูกน้อยบ่
เออลูกอัน
<laughs> อ๋อโดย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 
เขามาอยู่นำแม่ อันนั้นลูกเช่แหละลูกมาอยู่นำ
อืม
แต่เก้าจะแม่อยู่กับอันนี้
โอ้โดยเอา
แล้วกับ นั่งเช
นั่ง
อ๋อโดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย <laughs> โดยสบายดีเด้อพ่อเด้อเนาะโดย
นั้นเท่านั่งแน่เลย เท่ามาอยู่นำแม่นี่แหละอยู่
ฟ้าอันนั้นเขตคนเพิ่นบ่อันอันน่ะเพิ่นมาอุ่นเฮือน
แม่นเขามาดินไผ่
อ๋อพี่น้องเอ้ย อ่าเพิ่นมางานเนาะ
แม่น
นี่ได้สักพี่น้องเอ้ย อ่าสบายดีเด้อน้องน้ำเด้อทางนั้น <laughs> สบายดีมานั่งพี่เนมาขอถามเน ได้อยู่ได้อยู่แม่ได้อยู่ได้อยู่ได้แล้วเนาะ อืม โดย
อยู่แถวช่องแม่ลูกนี่กับผู้
อ่า โอ้สบายดีเด้อเนาะสบายดีก็ <laughs> อ่า
รถ รับมือนั้นนั้นเออ
ก็ถือว่าอันนี้เพิ่นเอิ้นบ้านหยังแม่นี่
บ้านดง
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 อ๋อคือว่าข้าม มาพี่อีกเนาะ
ข้ามมาพี่กับบ้านดงแต่เก่าแต่ค่อยกับอยู่บ้านนั้น
อืม เออ
และน้ำท่วมเหินหักแล้วป๊บเอามาอยู่ดินไผ่ดินมันน่ะนะ
อ๋อเอาเมื่อก่อนน้ำท่วมบ่อยู่ผู้
แม่น
โอ้พี่น้องเอ้ย
อืม นี่แหละแม่ละเอามาอยู่พี่อีก
<laughs> โดยขอโทษเด้อพี่น้องเนาะอันนี้เฮาซื้อบ่าวจันเด้อโดยขอโทษเด้อแม่ซื้อได้ใดเนาะ
แม่น ชื่อชื่อแม่เอง
โดย
ชื่อแก้ว
ซื้อแม่แก้วเนาะ
ชื่อแก้วรถ
ซื้อแก้ว
แม่น
โดยพี่น้องเอ้ย
คือเฮาแม่
<laughs> โดยทางบ้านลูกน่ะสิเอิ้นแม่แก้วเนาะ
แม่น
แม่แก้วจักปีเลยแม่
ห้าสิบสาม
อืม
แม่นแม่นั่นน่ะเข้าใจแล้ว
<laughs> โอ้โดย <laughs> โอ้อันนี้หลานเนาะเพิ่นอ่าก่อยลูกอยู่นอนอยู่นี่พี่น้องเอ้ยอ๋อต้องแต่งต้องแต่งอยู่เย็นคักเป็นหยังแล้วนี่เนาะ <laughs> เออ โดยก็อ่าเพิ่นทำพิธีศาสนาเรียบร้อยเนาะ
แม่น
เพิ่นปลงศพได้มื้อใดแม่อันนี้
เมื่อวานนี้
เมื่อวานนี้บ่ อ๋อพวกลูกก็ว่าสิมาร่วมนำอยู่เนาะแต่ว่าเข้าไปพูนอยู่เข้าไปหมู่บ้านเมื่อวานนี้
ขอบมกขอบใจละลูกเอ้ยอืม
โดย <laughs> เอ่อก็เลยตามมาเบิ่งก่อนว่าซั่นพอดีมื้อนี้เนาะมีทางเม ใจดีเพิ่นได้เบิ่งได้ชมคลิปของบ่าวจันลงมื้อก่อนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าได้เพิ่นเห็น อุบัติเหตุนั่นแหละอ่าเพิ่นก็เลยว่าโอ้ยอยากอันร่วมกินทานนำว่าซั่นเนาะอ่าเพราะว่าทางแม่เพิ่นน่ะอยู่ฝั่งไทย
แม่น
อ่าเพิ่นก็มีประสบการณ์แบบเดียวกันลูกเพิ่นนั่นประสบประสบแบบเหตุแบบเดียวกันกับลูกอันของแม่นี่แหละว่าซั่นเนาะ
โดย
เป็นลูกชายกกบ่แม่ อันเพิ่นเสียนี่ผู้ที่เสีย
ว่าลูกชายกกก็บ่แม่นผู้นี้ละเอ้ยกก
สาม
อืม
แล้วผู้ที่ช่องอีกกับผู้นึง้เอ้ย
โอ นี่เด้อพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อเอ้ยเด้อเนาะ
แล้วผู้ที่สาม นี่ละเอ้ย
<laughs>
และนี่ละเฮือนลูก
เอ อ
ผู้เซล่ะเป็นผู้ที่
อืม
และแม่
สาม
ผู้ที่สาม
ละอยู่กับผู้นี้กับผู้เชนั้น
โอ้โดย
และลูกนี่ละเขามาดิ้นนำมาอยู่อบอุ่นแม่ชื่อเขาก็อยู่เหินต่างหมดแล้ว
ไปเฮือนไผเฮือนมันมาได้เนาะ
แม่น
แม่มีลูกจักคนก็
ลูกแม่น่ะเจ็ดคน
เจ็ดคน
และเชเชผู้หนึ่งเดี๋ยวนี้ละยังหก <laughs> หก
อื ม
สิหลายกับ
ก็เขาเอาพ่อเขาเมื่อเหินพ่อเขาหมดแล้ว
โอ้อยู่พี่คือแบบว่ามามาแล้วคือไปเฮือนผัวเนาะอยู่พี่เนาะ
เออไปเหินพ่อได้แม่ยิงไปเหินพ่อ
เอออยู่บ้านเฮานี่ผู้หญิงนี่เอาผัวมาเฮือนเนาะ
คันว่าผู้ชายคันเขามีแม่แล้วมาอยู่นะแม่
<laughs>
แล้วคันแม่ว่ามีเงินแต่งแล้วอยู่นำเขาคือเก่าหั่นละ
อ๋อ
เออ
แบบแบบนี้สิเป็นแบบ
คันมีเงินละมาคันบ่มีเงินละไปอยู่นำเขา
<laughs>
<laughs>
โอ้โดยโดยโดยซะพี่น้องไงเนาะอันขออนุญาตถามอีกหน่อยหนึงในเด้อเนาะอันอ่าเป็นนี่ใดคือว่าเกิดอุบัติเหตุมื้อนั้นนะลูกชายที่ว่าเพิ่นเสียไปนี่นะเป็นนี่ใดเพิ่นมาหาแม่บ่
แม่นเพิ่นไปรับจ้างอยู่โรงงานจีนอยู่ ทิศห้วยชานนี่
อืม
แล้ว เดี๋ยวมาดิ้นนะแม่
โดย
แล้วแต่ตอนแรกพุ่นละแม่ละโทรท้าเอ้ย อันมื้ออื่นจะอย่าไปเพื่อจะเฮ็ดเวนะ ลาวแล้วว่าบ่ได้เฮ็ดเว
อืม
ก็บ่ได้เฮ็ดเวละมาอันดิ้นนะแม่แน่เน้อ เออมา
ไปเพื่อไป
โดย
ฮะ
<laughs>
ตัวยืนกับพูด
อันนั้น ตอนเช้าอีกก็ตื่นนอนตอนหกโมงปลายหรือหกโมงเนาะหกโมงปลายนั่นแหละแม่ละโทรถามอีกนี่แหละโทรศัพท์โทรก็
โดย โอ้
ร้อยๆเจ้าตื่นนอนแล้วบ่ เออเพิ่นว่าเออตื่นแล้วแม่เอ้ย ก็ตื่นแล้วอย่าเพิ่มกินข้าวเด้อมากินข้าวนำแม่ลูกเอ้ยแม่หมกป่าท้าว่ะ
อ๋อกำลังเฮ็ดของกินหาลูกอยู่
เออแตงกินท่าลูก
อืม
แตงกินท่าลูกแล้วปิ้งป่าไว้ฮะตะไคร้ละหมกป่าไว้แล้วแม่ละลงจกมันกกมันเอาแต่ กระพุ้ยว่าอย่าปู
อืม
แล้วกลับขึ้นไปกลับขึ้นไปแล้วก็คว้าหมกป่าเชื้อถ้วย
โดย
แล้วปิ้นป่าผู้ปิ้งงั้น เชียงโทรศัพท์ดัง ลานนี่มาดิ้นนำเขาจับเอาโทรศัพท์มาเฮ้อแม่แม่ละกดเบิ้ง
โดย
โอ้เบอร์ไผนอว่าชีซองนี่ว่ะ
อืม
ก็ได้ว่าเบอร์ลูกสาวผู้อยู่บ้านพุ่นโทรมา บัดหับละผู้คู่หมู่เพิ่นอยู่เวงเพิ่นโทรมาเชื่อแม่
โอ้
แม่แม่ เจ้าออกไปเบิ่งเนื้อไอชอนนั่นรถต่ำอยู่ทางแวเมืองหนองบ่แม่นตายแล้วบ่ ว่า
โอ้
เอาแหละ
หมู่ของอันน่ะอันลูกน่ะบ่
เออหมู่ของลูกผู้ตาย
โอ้ โดย
ก็แม่ก็ลงและเอาเขาลูกนั่นแหละพาไป ลงหาลูกไป
อืม
ห้องบ่มีคนได้อยู่ในเฮือน
ก็ไกลเติบได้เนาะเพื่อแล่นออกไปแต่พี่พี่น้องก็ประมาณ
พากันไปแล้วก็
สามสี่ กิโลพุ่นแหละเนาะ
โทรเชอเบอร์มันแล้วล่ะโทร ติดติดไป ผู้อื่นหับมันผู้ขับรถนั่นแหละหับจากแม่นไผเห็น
โอ้โอ้ โดย
หับว่า บ่ท้าเอ้ยน่ะเลยลูกแม่เป็นน่ะเลยตายแล้วบ่นั่นแม่ก็ก็ฮู้เจอฉันนั่นเด้
โดย
แล้วลาวละหันใช่ปะจักตายจักบ่ตายให้แม่มาเบิ่งเอง แม่ก็ให้ไปเลยละเว้านั่นน่ะ
อืม โอ
เขาว่าตายหรือบ่ตายก็คำบ่ตายก็เขาว่าบ่ตายแฮะ
้ โดย
นี่ว่าเฮ้ยแม่มาเบิ่งเองอ้าวเขามีตายแล้วเพิ่นเถอะไปเบิ่งเอง มันเอาไปก็ตายแล้วอะไรเพิ่นเห็นแต่น้องเนี่ยให้อยู่กับอันหลาน
โอ้น้องนี่แสดงว่าอันอ่าน้องอันน้องหยังก็ชื่อนี่ใดก็น้องละ
อืม
ชื่อน้องน้ำนี่เฮ็ดงานอยู่แถวนั้นบ่
อาก้อยออกรับจ้างให้เครื่องให้เวทอยู่เนาะนั่นนะใกล้อยู่กับบ่อนอ้ายตายกะ
โอ้
หล่นไปใช้อ้ายกับบ่ทัน
มันเป็นบ่อนชุมชนเนาะพี่น้องมื้อนั้นน่ะเป็นตลาดก็ว่าแม่นเนาะอยู่หั่นเนาะตลาดตลาดบ้านบ้านดงเนาะ
แม่น ตลาดบ้านดง
อ๋อก็ได้แล่นมาหาหาอ้ายก่อน
แล่นมาหาอ้ายแล้วบังอ้ายตายแล้ว ค่อยออกไปก็เห็นแต่น้องนี่
น้อยต่อไปต่อไปฮอดก็หมดแล้วอ้าย
อ๋อเบิดเบิดแล้วเนาะบ่ได้ทัน
เออไม่ทันเลยมีเห็นใจเลย
บ่ได้ทันใจเลย โอ้
ตำแล้วก็ไปแล้วก็ตายเลยคือหน้าว่ะ นั่น
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะก็
แม่ละถ้าลูกจะกินข้าวมันไม่จักว่าลูกจะตายแล้ว
แม่น
แม่
เชื่อว่าแหละพี่น้องหลายๆคนเนาะมื้อนั้นเนาะได้เบิ่งคลิปของบ่าวจันลงไปแล้วก็ให้นำหลายคนแหละพี่น้องเอ้ยมื้อนั้นก็ได้ <laughs> แต่ว่าจันผู้สัมภาษณ์ก็เกือบให้แล้วพี่น้องพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าบ่เคยโพ้บ่เคยเห็นไปที่จักเทื่อเนาะ
นั่นแหละบ่เคยพ่อบ่เคย
ว่ากันเนาะเพิ่นว่า
แม่น
เห็นลูกเอ้ยแม่จ้ะโอ้
สิตายก็มีหลายก็หนอบัตรอิหยังได้คงไปโรง
เออ
ได้ลูกมาได้เว้านะ
หมดโรงหมอได้
แม่น
ซักยมซักยาเฮาเว้าหยังได้เว้านำกันใคร
แม่โอ้ยแม่เอ้ยค่อยเจ็บมานั่นเจ็บนี่กับใคร
นี่จะไม่ได้เว้า
แม่น
รอออกไปแล้ว
นำกันเลย
แล้วบางแล้วอ้าว
อุบัติเหตุก็หมกอุบัติเหตุ
อืม
แพทย์มายามก็
โลด
บ่เต้นเลยหัวใจก็ได้หมดแล้วถามชาบดว่า ชาบดเอ้ยเอาลูกเข้าไปห้องหมอให้นะกว่าค่อยก็ว่าแบบนี้แหละ ชาบดว่าสิเอาไปแนวใด ชาวเอ้ย
โดย
ตายแล้วได้ลูกเจ้านี่ได้อ้าว ก็ตายเพิ่งเดี๋ยวว่าเขาเว้าเอาชื่อ
<laughs> เอานี่ได้ก็ขอ้เสียใจนำเด้อแม่เด้อเนาะขอแสดงความเสียใจนำพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ ขอบมกขอบใจลูกเอ
โด้ย
ย
ก็เฮ็ดจั่งใดเนาะมันอุบัติเหตุเนาะพี่น้องเนาะมันเกิดแล้วก็อ่าและขออนุญาตถามนิดนึงแหน่อันและคู่กรณีที่เพิ่นชนเพิ่นหยังเพิ่นรับผิดชอบอยู่บ่แม่
จักได้หยังบ่ฮู้
จัก ยังบ่ฮู้จักเลยลูก
เลย
อ๋อยังบ่ได้ติดต่อมาบ่
แม่น
เพิ่นว่าว่ามื้ออื่นแม่ก็บ่ฮู้
เพิ่นยังบ่ได้ การติดต่อมา
จักแนวใด
อ๋อ อันฮู้บ้านเพิ่นน่ะบ่ฮู้อันแขวงเพิ่นน่ะอยู่แขวงใด
บ้านเพิ่นนั่นอยู่ ทางแบง
ทางแบงอยู่ซิโนบ้านเฮามัน
ทางแบงเชโปนนี่
อ๋อคนเซโปนนี้ซะเนาะ
ทางแม่ใกล้สิโปนี่
แม่นแหละ
โอ้นึกว่าคนมาจากอันเอ่อแขวงอื่นแขวงหยังซี้นะเนาะมัน
คนสิ
แม่แม่นบ้านเดียวแขวงเดียว
สิได้ตามหายากได้แบบซั้นเนาะ อ๋อแขวงเดียวกันอยู่
บ่เพิ่นเว้าว่าเพิ่นมาแล้วสิค่อยถามว่าสิเจ้าอยู่บ้านเหรอเพิ่นเว้าว่าสิค่อยอยู่เซโปนนี่เว้าเพิ่นตอบสิค่อย
อืม โดยโดยอ่าเพิ่นว่านัดมื้ออื่นเนาะเพิ่นสิมาไกล่เกลี่ยเบิ่งเนาะ
เพิ่นว่ามื้ออื่นจักแม่เด้อจักเพิ่นจะมาจักเพ้อลูกเอ้ยโตเพิ่นมีได้พี่มีได้น้อง
โอ้สะพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่า
ได้พีน
เอาซะพี่น้องก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเวลาเนาะก็ถามพอกับข้าวส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวแม่เพิ่นสิมีน้ำตาอีกเนาะสิได้ให้น้ำเราได้พี่น้องเอ้ย <laughs> ขอโทษขออภัยเพราะว่ามีทางเอ่อแม่ใจดีเพิ่นฝากกินทานมาก็เงินจำนวนห้าร้อยบาทเนาะก็สิมามอบให้ทางแม่กินทานน้ำอ้ายเพิ่นที่เสียไปนั่นแหละแม่เด้อเนาะ
สาธุขอบขอบใจ
โดย <laughs> อ่ากินทานน้ำเนาะโดยแล้วก็
ผักกินทานก็ให้อยู่
อ่าได้มามอบอัน
ผู้ให้ชงเงินมาให้กินทานก็ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
โดยเพิ่นบ่ประสงค์ออกนามแม่เพิ่นว่าอยู่อ่าจังหวัดอุบลราชธานีเนาะเป็นแม่ใจดีคือกันเพิ่นเห็นแล้วโอ้ยว่าอยากเฮ็ดบุญนำว่าซั่นเนาะ <laughs> โดยเอาอวยพรให้เพิ่นพุ่นแหละแม่เนาะเพิ่นนั่งเบิ่งอยู่กล้องพุ่นแหละ
สาธุอันนี้เจ้าได้ชงเงินมาให้ค่อย อันนั้นหมอนเอ็ดบุญเอ็ดทานนำลูกผู้เชก็ขอให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งเด้อ
<laughs> เนาะ เนาะ
จักเอ้ยจักน้องละ
<laughs> เป็นเผ่าผู้ไทยนี่พี่น้องเอ้ยเนาะเสียงม่วนจ้อยๆ <laughs> เออ
เจ้าก็ให้อยู่ดีมีแห้งเฮ้อลำเฮ้อโลยเฮ้อโลยเฮ้อค่อยได้พึ่งได้เอง
โดย สาสา โอ้ผู้ไทยจ้อยๆเลยเนาะอ่าเสียงม่วนเด้ผู้ไทยพี่น้องเอ้ย กะเอ่อตกกระเทินได้เข้ามาหมู่บ้านเนี่ยก็มีจักหลังคาก็อยู่นี่
อยู่นี่บ่จุ่มนี่แล้ววะ
อ่ามีหนึ่งสองสามสี่เอาเอาแถวนี้แหละเนาะ อ่าเอิ้นเพิ่นมาเนี่ยเพราะว่าทางรถของบ่าวจันนั่นมีข้าวของเนาะเป็นพวกเกลือมีมาม่าปลากระป๋อง
เพิ่นหลังนี่เพิ่นไปแล้ว
อืม
กันยังก็เหินลังนี่แหละ
โดยหาเอิ้นเพิ่นมาแน่เดี๋ยวอันว่าจันสิเอาเอาเอาของให้เนาะ
ไว้ละไปก็อันนั้น
ก็แม่พระดำ
โดย <laughs> เอ่อมาแจกเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยมาเอา
ก็แม่พระดำแม่พระดำเอ้ยอัน
เอ่อทำเฮ็ดบุญนำกันก่อนเนาะอืม
ตะ
เออ
เด้
เบิ่งคักๆก็จะคล้ายคือแม่ตุ้ยซ้ำ
เนาะแบบเดียวกันเลย
ยากไป
โอ้ยแบบแม่บ่าวจันเลยนี่ก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะลุกยากไปยาก อ้วนคือกัน
หาเดียวโลดนี่พี่น้องเอ้ย
<laughs> โอ้แบบเดียวกันเลย
เอาก็
<laughs> มาเราเห็นซ้ำเราเห็นเงาตัวเองพี่น้องเอ้ยโอ้ย
เจ็บหัวเฮาลูกเอ้ย
โดยมาพี่มาพี่มามาก้นรถพี่เด้อ
แม่หูเจ็บเพ้อ
มาก้นรถพี่ มาเดี๋ยวว่าจันสิเอ่อ เอาของให้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แต่ว่าแม่เจ้าได้ว่ามียมมียากินแล้วบ่ได้เจ็บหัวเฮาเออ
โอ้ยเจ็บคือกันแม่เอ้ย เอ่อ เจ็บคือกันเพิ่นอยู่พุ่นก็ได้
เออ
เออมา เนาะก็ มีหลายอย่างหลายอันได้พี่น้องเอ้ยเนาะมีหลายอยู่ <laughs> เดี๋ยวอาจารย์สิเอาเป็นถุงให้เพิ่นรถเนาะ เพิ่นพี่น้องเอ้ย โอ้เบิดเท่านี้บ่บ้านเจ้า เบิดเท่านี้บ่เบิดมาเบิดแล้ว อืม
นั่นยังนึงก็มา
โดยแล้วแม่อันยับเข้าไปห่มๆอีกก็ได้แม่อันยันว่ามันร้อนเนาะ <laughs> เออนี่พี่น้องเอ้ยกะ เจ้าปลูกผักอยู่บ่ปลูกอยู่บ่ โอ้พอดีมีในผักมาให้อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เออเดี๋ยวสิแบ่งผักให้เพิ่นเลย
เออแม่นี่เพิ่นถือลูกน้อย
เอออุ้มมาอุ้มมามาเอากัน
เอามาอยู่ห่มแน่ลูกน้อยอ่ะ
เนาะ เออเดี๋ยวสิแบ่งให้
เอาเอาห่มแน่ลูกน้อยอ่ะ
มีพริกแล้วก็ อ่าปลากระป๋องบะเตียงพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาเอาห่มแน่ลูกน้อยนี่
<laughs>
เอาเอาห่มแน่
อ่า โอ้ยมาบ่ทันมืองานเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอ่าเพราะว่าทางเฮาก็ได้เข้าไปหมู่บ้านพู้นทางฝั่งน่ะพี่น้องเอ้ย อ่า
จันเนาะ
โดยเก็บหัวเข้าคือกันแม่แม่
เอาลูก
<laughs> เอาปลากระป๋องอ่าเอา
แล้วบ่ได้เจ้าบ่ได้ยากินแล้วบ่ได้เจ็บหัว
สามเนาะ มีเอาสี่ห่อเนาะ แล้วก็ เกลือเนาะ โอเคนี่อ่าเป็นคนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ โดยไผก่อนเอื้อยบ่อันนี้บ่เอื้อยกกอ่ะ
โดย
โอ
แม่น้
ยไปซื้อนี่ได้เอื้อย
ชื่อแม่
ชม
ชม
ชื่อชื่อละ
ซื้อส้ม
ชื่อ
ชม
โอ
ชม้
ซื้อส้มลูกเจ้าคนแล้วก็
สอง
สองคนพี่น้องเนาะอ่ามามาเสยเดียงคิวมาบัดนี้ <laughs> เออ
ขอบใจลูกเอ้ย
เดี๋ยวเมื่อต้มกินเด้อ
จะคิดนิดก็ตามเอา
<laughs> อ้าวปลากระป๋องสี่ มี สาม อันนี้ เกลือสองเนาะแล้วก็
นั่น
ในพักพี่น้องให้เพิ่น
ได้ลงมือ บ่ ไทย
ตาย เดี๋ยวมันไทย
ตาย
<laughs> อ่ามาเนาะ
เอา
อ้าวอันนี้เอาแมนลูกอ่อนเพิ่นทางนี้
เอาเออ เอา
อ่าลูกชายหล่าบ่
<laughs> จักละ
สี่
เอา
อืมลูกที่สี่บ่นี่
แม่น
พาโตพี่น้องเอ้ย
เอาละเลย
ใช้พ่อเพิ่นไปใส่เลย
ไป
ไปคนเม่นช่วยนายมัน
เอาก้นมิน <laughs> บ่เป็นตาย้านแต่ก้นมิน
<laughs> ช่วยนาย
<laughs> ก้นก้นมินมีหยังก็มินน่ะ
ผู้ไทยว่าว่าเหม็น
มัน
มัน
มันนี่
มัน
โอ
มัน้
ย
เอาเฮ
<laughs> เพิ่นเอิ้นมินเนาะอยู่พี่เนาะ
เหม็น
มิน
ผู้ไทยว่าว่าเหม็น
โอ้ <laughs> เอาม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 าเสร็จแล้วเนาะ <laughs> พ่อเป็นแต่ญาติมันแตกก็คือมินเนาะ ญาติได้ข่อย <laughs>
ผู้ไทยว่าว่าเหม็น
โอ้ เอาบ่คือกันพี่น้องเลย
ลาวว่าว่ามัน
อืม
เอาเมื่อนะมันเลย
เกลือ
ไปบ่
ไว้เมื่อ
ก็
เบิ่งเบิ่งเมาเมาอยู่
ขอบใจคนไหม
ไม่พัก
แม่บ่ไหว
เนาะไม่พักเบิดแล้วพี่น้องไม่พัก
โอ้ยบ้านนี้ฮับเก็บบูง
โอเค
บูหาอ้อนั่นไปเชล
มีเกลือ กับปลากระป๋อง มีเนาะ โอเค อ้าวไผต่อ ไผล่ะบ่
เอาละลอยเอาละลอย
บ่ได้เข้าโรงเรียนบ่เจ้า
เขา
เข้าอยู่ปอได้ได้นาง
ขอบใจ
ปหนึ่ง <laughs> เออเอามาต้มกินเด้อ ไปพี่น้องเลยมาทีมงานของเราอันไปก่อนแล้วเนาะอ่าบ่มีผู้ซอยครับพี่น้องเลยมีแต่ตากล้องเนม หน้าเลื่อมเมาเมาอยู่ทั้งนั้นก็ได้
แดดพี่น้อง
<laughs> เออมา นี่ อ่ะ โอเคสาว <laughs> เดี๋ยวเอามาต้มกินเด้อ อ่า แป๊บนึง มาโอเค
เอาละลอยเอาน้ำเบา
มา มาลูกหลานมา
เอาละ มาละมอมมาเอาละ
<laughs>
ไป
ลอย
เออเอาเอามา
ไป
อ้าวขอบใจ
เอามาสู่แม่กินเด้อ อ้าว รถเข้าจอดโฮมโมฮอดพี่น้องเลยเนาะยันเหยียบมิ้นเพิ่นยันแตกใส่หัว <laughs> มาสาวสาวมาพี่มา
ไอ้ว่าบ่คือเนาะ
โอ้ย บ่บ่คือบ่ เบ็ดเบ็ดอะไรก่อซุมเจ้าบ่มิน
เมนบ่แม่นมิน
มิน
มินนะบ่แม่นมิ้นไหนมิน
<laughs> มิน โอ้
มาเอาละลอยตู
คือขี้มินนี่บ่จัก
ยันเหยียบมินเนาะ
กับมอมมาเอาน้ำกัน
โอ้ยขอบใจไม่ละ
เอาเลย
อ่าเอามากินเด้อเดี๋ยวตู้แม่เดี๋ยวสิให้น้ำหลังพี่น้องเนาะ อ่าถามเบิดแล้วก็ไปเอากินน้ำมูเด้อ
แม่ไม่ได้ละลูกแม่ให้เลย
<laughs> บ่ให้บ่ มาเอาสาว
แม่ไม่ได้แม่จะนั่งบ่นเถอะยาเชบ
โดยเบ็ดเมตุ้ยเลยพี่น้องไงเนาะเพิ่นก็ได้
บ่เฮา แม่จะบ่เฮาบ่ยิน
อ่ามาพี่
มาแม่ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวโอ้ยผู้สาวก็สั่นอายพี่น้องไงเนาะ <laughs> เออ ใส่แล้วบัดนี้เบิดแล้วบ่มาเดี๋ยวเอายัดให้ทาง เมย์เพิ่นก่อนบัดนี้พี่น้อง เอออ่ะ ใส่ก็อันคือว่าในบ้านเพิ่นบอกเมื่อกี้นี่
โดย
โดยเอาอันน้องล่ะ น้องน้ำมาเอาอันไปให้ในบ้านเพิ่นนี่เนาะอันนี้ของในบ้านเด้อ
โดย
ให้มีแค่นึงแล้วก็ปลากระป๋องเนาะ ในบ้านเพิ่นก็มาอยู่
มามาเล่นในบ้าน
<laughs> ใช้น้องหล่ามาพี่ป่านี่มาเอาอันนี้ก่อนยันเมเจ้าย่อนักเอา <laughs> เอออันนี้อันให้ทางครอบครัวของเจ้าเด้อเนาะเป็นมี แล้วก็มีสองแล้วก็อันนี้หนึ่งแล้วก็เอาแนวบำรุงไตให้เพื่อนก่อนนี่น้องนี่ <laughs> อันนี้ อันนี้อันเกลือเด้อเนาะเอาไว้เฮ็ดอยู่กิน
ขอบใจลูกเอ
โดย้นักบ่นักนักเนาะ
ยอยู่ดีมีแหงเข้มแข็งเข้มแข็ง
<laughs> วางก่อนก็ได้เอา เออโดย <laughs> โอเคได้คบกันเบิดแล้วบ่
ครบแล้ว
เบิดแล้วเนาะหมู่บ้านน้อยพี่น้องไงเพิ่นบ่ค่อยอยู่เนาะตอนแรงเนาะ ตอนช่วงค่ำเพิ่นว่าเพิ่นมา
แม่นแล้ว
อืมค่ำๆน้อยเพิ่นมาเนาะ อ่าพวกลูกก็กำลังสิเดินทางขึ้นไปทางเมืองนองพุ่นแหละเนาะแล้วก็สิขอโตลาก่อนเด้อสบัดนี้น้องหล่าเด้อ
ขอบอกขอบใจลูก
โดย
โดย
เอ้ย
อันบ่ได้เฮ็ดงานว่าซะเจ้ามื้อนี้
บ่บ่ได้เฮ็ด
อยู่มาอยู่นำแม่ซะก่อนสองสามวัน
อยู่แม่ก่อน
อ๋อ
จึงไป
โดยอุ่นเฮือนก่อนเนาะ
มันสิฮอดเดือนพู้นแหละ
บ่ <laughs> โอ้ได้สิได้เงินให้แม่กินซะเนาะ
บ่เดินนะสองสามวันแล้ว
บ่ เจ้าเฮ็ดงานหยังนะเจ้าว่าน่ะ
ขายเครื่องให้เวียด
ให้เครื่องให้เวียด
แม่
เฝ้าห้านเพิ่นบ่
เข้าห้านเนอะเพิ่นลูก
อ๋อได้เดือนเท่าใดน้องล่ะ
เดือนเดือนล้านหนึ่ง
โอ้ยห้าหกแสนนี่แล้ว
อ่
ก็พอได้ซื้อข้าวกระป๋องกินก็เอาเออ
อืมโดยโดยสู้ๆเนาะ
เลี้ยงแม่ผู้เดียวแต่เก่าชื่ออ้ายผู้เชนั่นแน่ขาย
อืม
นี่ชื่อแม่ผู้เดียวนี่
อืมพี่น้องเอ้ย
นี่เลงกันนั่นแหละบ่มีใครเลง
<laughs> เอาจังใดก็สู้ๆเด้อน้องหล่าเด้อเนาะตั้งใจเฮ็ดงานเลี้ยงแม่เนาะโดย <laughs> ไปซะแม่อ่าเดี๋ยวลูกลาก่อนเด้อบัดนี้เด้อเอา เอาไว้กินเด้อ
ขอบอกขอบใจ
โดยอันนี้ลูกมาจากอันเซโนพุ่นเด้อเนาะจากสวรรณเขตเนาะ เซโนพุ่นแหละขึ้นมาแจกจ่ายข้าวของให้พี่น้องชาวเหนือเนาะ โดยนี่ก็อีกชนเผ่าหนึ่งเนาะเป็นชนเผ่าผู้ไทยเนาะ เอ่อปกติเนี่ยอ่าสิพ่อแต่ชนเผ่าลาวเทิงเนาะเว้าบ่ค่อยนั่นเข้าใจกันปานใด <laughs> นี่เสียงเพิ่นม่วนซ้ำพี่น้องเอ้ยบ่จันก็ปรับลงเกือบบ่ได้บ่จันก็ได้
จนว่าบ่แม่นมัน
<laughs> เอ่อ โดยลูกชื่อบ่จันเด้อเนาะเอ่อมื้อหน้ามื้อในเดี๋ยวสิมาแวะเบิ่งใหม่เด้อ โดยมื้อป้าก่อนเด้อใส่น้องหล่าเด้อ
เด้อ
มื้อป้าก่อน
ทางปลอดภัยลูกเอ้ย
<laughs> โดยโดยโดยอยู่ดีมีแฮง
เด้อ
<laughs> โดยไปซะพี่น้องเอ้ยไปเนาะ
ใจขอบใจ
<laughs> อ่าก็เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่า บุกรถขึ้นมาพี่เมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะเกือบเหยียบมินแล้ว <laughs> เพิ่นกำลังปลูกมินปลูกมัน มันต้นพี่น้องเอ้ย นี่แหละเฮือนของเรากันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวว่าจันพาไปพี่ไปน้องไปเบิ่งก่อน อ่าก็ อ่าอยู่ตามสันภูพี่น้องเอ้ย นี่ อ่า โอ้แล้วก็มีน้ำก๊อกน้ำหยังอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ๋อ เออ ก็เป็นเฮือนไม้พี่น้องเอ้ย สิบสองเสาเนาะ โอ้ เออนี่ อยู่ตามสันภู เนาะมื้อนี้ก็บ่จันก็วิแวงน้ำจิตน้ำใจอ่าหมู่บ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะก็เป็นอีกชนเผ่าหนึ่งชนเผ่าผู้ไทยพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่แหละ อ่ากะอ่าครอบครัวของผู้ที่ประสบอุบัติเหตุเนาะก็มีหลายคนพี่น้องเอ้ยคอมเมนต์แล้วก็ทักไปอยากให้มาหาเนาะแต่ก็ผู้ดีผู้ดีมีทางแม่ใจดีเพิ่นอยู่ทางฝั่งไทยเนาะมอบหมายให้บ่จันเข้ามา อ่ามอบ อ่าสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆว่าซั่นอ่าหัวอกเดียวกันว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยอ่ะก็ขอขอบบุญขอบคุณขอบ อ่ามกขอบใจ อ่าขอบพระคุณแม่หลายๆพี่น้องเอ้ยที่ชดช่วยครอบครัว อ่าผู้ที่เพิ่นขอให้เนาะเข้ามาพี่น้องเอ้ยก็เพิ่นนัดหมายกันอยู่ว่าซั่นเนาะก็กฎหมายอยู่ลาวเฮาก็น่าสิคล้ายๆกันกับกฎหมายอยู่ฝั่งไทยเนาะพี่น้องเนาะ อ่าก็ตำแล้วก็สิเป็นอ่าศาล คดีแพ่งเนาะคดีอาญาพี่น้องเอ้ยถ้าคดีแพ่งนี่ก็สิเว้ากันง่ายแน่เนาะถ้าโจทก์อ่าเพิ่นยินยอม ก็คุยกันง่ายพี่น้องเอ้ยอ่า คือกันกับกรณีที่เบาเตียงเพิ่นไปส้นเนาะยังน้อยเพิ่นนั่นแหละก็ทางครอบครัวของผู้เสียหายเพิ่นก็บ่ได้เอาความเนาะเพราะว่ามันอุบัติเหตุว่าซั่นซะ โดยก็ได้คุยกันง่ายนี่อ่ะก็จังไดก็ฝาก อ่าเป็นสติเตือนใจเนาะหลายคู่หลายคนครับ รถกับลางระมัดระวังพี่น้องเลยเนาะเอาสำหรับมื้อนี้บ่าวจันขอโตวลำลาเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะพบกันใหม่อีกคลิปหน้าพี่น้องสบายดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ สบายดี <laughs>